สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวจากพุทธกาล เรื่องราวของช้างมงคล ที่ชื่อว่าปัจจัยนาเคน ช้างคู่บารมีของพระเวสสันดร พระเวสสันดรนั้น พระองค์ทรงมีพระทัยเปี่ยมด้วยทานบารมี วันหนึ่ง มีพราหมณ์เดินทางมาขอช้างปัจจัยนาเคน พราหมณ์กล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเมตตา ถ้าพระองค์เดินทางมาไกล ขอพระองค์ทรงโปรดประทานช้างปัจจัยนาเคนให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด เหล่าข้าราชบริพารต่างตกใจ ทัดทานว่า พระองค์ช้างปัจจัยนาเคนเป็นช้างมงคลคู่บ้านคู่เมือง จะประทานให้พราหมณ์ไปได้อย่างไร แต่พระเวสสันดรทรงดำริว่า การให้ทานเป็นสิ่งที่ประเสริฐ แม้ช้างจะเป็นของมีค่า เราก็ยินดีสละ พระองค์จึงตรัสตอบพราหมณ์ว่า เรายินดีมอบช้างปัจจัยนาเคนให้ท่าน ทันทีที่พระองค์ตรัสคำนั้น แผ่นดินก็สะเทือนเลื่อนลั่น เหล่าเทวดาต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในทานบารมีของพระเวสสันดร การสละช้างมงคลของพระเวสสันดรในครั้งนั้น สะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของทานบารมี ที่พระองค์ทรงพร้อมสละทุกสิ่งเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่น เป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้จักการให้และการเสียสละอย่างแท้จริงครับ